ครับ ครับผมก็วันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทาง True You นะครับผมที่ ให้พวกเรานะครับผม AF9 นะฮะทั้ง ไรท์ทั้งไอซ์ทั้งโซ่นะครับผมมาร้องเพลงในวันนี้นะฮะ ก็ ใครยังไม่รู้นะครับผมสำหรับความพิเศษนะฮะ จัดขึ้นมานี่นะครับเพื่อตอบแทนลูกค้าของ True Move ทุกๆคนเลยนะครับเอาไหนใครใช้ True บ้างขอมือหน่อยได้ปะ ห้างแห่งนี้ครับผม คุณได้รับส่วนลดไปหมดแล้วฮะ ทุกห้างนะครับที่มีป้าย standee ของ True อยู่นะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะฮะสำหรับลูกค้า True Move นะครับลดราคาพิเศษเลย ในห้างซีคอนแห่งนี้ครับมีกว่า 60 สาขาเลยนะครับผม ก็ลองเดินลองชมกันได้นะครับแล้วก็ซื้อกันนะครับผมอย่าปล่อยให้สิทธิ์ลอยไปโอเคไหม โอเค